ชุดแรกก่อน
ชุดแรกก่อนหุ้นซิ่งหุ้นวิ่ง
คือเลือกหุ้นวันนี้แม่งแบบว่าเลือกเหมือนประมาณแบบว่าข้างหน้าแม่งเป็นระเบิดแล้วให้กูเดินไปข้างหน้าเลยตอนเนี้ย
ผมบอกให้นะพี่
ยังไงฮะ
หุ้นซิ่งหุ้นวิ่ง
ฮะ
วันนี้นะ
เออ
มีตัวแบบแรงๆมีมีทั้งประเทศเลยนะทั้ง
ตัว เอส เอ็มเอไอกำลังกำลังจี๊ดจ๊าด
ทั้งประเทศเลยนะ ทั้งประเทศนะสิบสี่ตัว
ฮะ
อืม
ฮะ
ติดหุ้นซิ่งหุ้นวิ่งผมเนี่ยแค่สิบ
หมายถึงว่า
หมดละ
สี่ตัว
เรามี choice เลือกแค่สิบสี่ตัวในนี้ต้องเลือกออกมา
อ่าแต่ในสิบสี่ตัวเนี่ยนะ
ฮะ
คุณเห็นดัชนีเซ็ตแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่แม่งเป็น เอ็ม เอ ไอ
อ๋อเหรอ
ขอเปิดกราฟ เอ็ม เอ ไอ นะ
เออเออไม่ลงไม่ลง
อ่า
เอ็ม เอไอเนี่ย
เอ็ม เอไอโอ้
แทบไม่ลงเลย
แค่พักตัวเฉยๆชิวๆเออฉันไม่สนใจ
ประมาณว่าอะไรรู้ไหม เซ็ตเองเล่นไป เงินเขามาอยู่ เอ็ม เอ ไอ
เออแต่ว่าอันนี้ก็เซนิดนึงนะ
เตะแล้ว
ออกเซนิดนึง
แต่คุณไม่ต้องกลัว เอ็ม เอ ไอ เนี่ย
เออ
คุณเห็นอย่างเงี้ยจังหวะที่เขาเอาลงนะ
โอ้โหเต็มข้อ
เหมือนกระโดดลงจากตึกอะ
อ่ะมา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 
อ่า อ่าแต่ว่าตรงว่าต้องตรงว่าต้องบอกงี้
อ่ะใส่
ขอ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 นิดนึง ในส่วนของหุ้นซิ่งหุ้นวิ่งนะ
ครับในนี้เราจะเลือกมาสามตัว
วัน วันนี้นะ
อืม
วันนี้นะ
อืม
เมื่อเช้าเนี่ย
มันมีหุ้นใหญ่นะ
เจอเจอมิ้น
เออ
เมื่อเช้าเจอมิ้นตอนนี้มิ้นหายไปแล้ว
มิ้นหายไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร
นะ อ่ะ
เราเอาเฉพาะของเรามา
ขอ save ก่อน
save ไป
ตามสไตล์เรานะ
สิบสี่ตัวนี้จะต้องเลือกมาสามตัว
save มา
ครับผม
อันนี้คือจากทั้งประเทศเลยฮะ
ทั้งประเทศ <laughs> หุ้นซิ่งหุ้นวิ่ง ไม่ไม่ไม่ที่มันมีสิบสี่ตัวเพราะงี้
โอ้นี่มันเลวร้ายจริง
โหวันนี้คนฟังกันเยอะมากเลยนะ
ก็วันนี้ตลาดลงเยอะมาก
ทุกคนมาหากู
เออมาหาเหยื่อหน่อย
<laughs> ทุกคน มาหาเราโอเค
พี่ดูดิ นี่ยืนแล้วนะยืนแล้วเออ
ขอยืนแล้ว ขอยืนแล้ว ต้องบอกแบบนี้หุ้นซิ่งหุ้นวิ่งเนี่ยที่วันนี้ทั้งประเทศเจอแค่สิบสี่ สิบห้าตัวเนี่ย
ครับผม
อ่า
เพราะว่าตั้งเงื่อนไขว่าต้องเงินไหลเข้าด้วย
อ่าอ๋อเขา
อ๋อ
บังคับต้องเงินไหลเข้าแล้ว
โก
volume เปอร์เซ็นต์ compare เนี่ย มากหน่อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอ save หน่อยนะครับ
อืม
forward หนึ่ง
ลงมาละ
หลังจากนั้นกดที่ทางลัด แล้วไปโซนล่างกลางบน
นะเหมือนเดิม
เอาไปล่อน
เอาไปล่อนหุ้น
นะเราก็กดตามที่คุณเอกกดเลยนะ
ต่อไปคุณไม่ต้องกลัวนะฮะไม่ต้องมากดเลยฮะเดี๋ยว เอ ไอ กดให้พวกนี้
โอ้กดให้ด้วยเหรอ
ปัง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 จัดให้เลยทุกอย่างเลย
โอ้ย
นะฮะเรียกว่า
ชี้เป้ากันเห็นเห็น
ชี้เป้ากันชัดๆเลย
โอเคมา
อ่ะ มาดูกันพี่บี ผมสแนปหน้าจอนะหุ้นซิ่งหุ้นวิ่ง
อืม
อืมมันซ้อนๆกันอยู่
แล้วโซนล่างกลางบนนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ประจำวันนี้นะครับ
ครับผม
มาดูกันหน่อยสิว่ามีตัวไหนเปรี้ยวบ้าง
เปรี้ยวเลยนะ
เปรี้ยวบ้างอ่า
อ่า
อันแรกไอ้พวกนี้อยู่ข้างล่างอันนี้ เอ็ม ไอ ไม่ต้องเอาไม่ต้องสนใจมัน
ครับครับครับ
อืม
โซนบนมากๆ ที จี อี เล็กไป
อืม
อ่ะพี่บีชอบตรงไหน
อ่าเราต้องเลือกคนละตัวเนาะชุดนี้
ผมขอเลือกก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เอาเลย
ผมโซนล่างอยู่แล้ว
เฮ้ยอะไรวะ
ผมเลือก ซี พี โอ ผมขอเลือก ซี พี โอ
โอ้ safe เลย
ไม่ผมโซนล่างไง
โอเค
อืมอ่ะ
ผมโซนล่างไง
อ่ะอ่ะงั้นให้เบสเลือกก่อนพี่เลือกทีหลังบ้างอ่ะ
เจอเลยมึงเชื่อกู
อ่ะเลือกเลย
ไม่ ต้องแกะน้อย
เออโอ้ยที่ดี ดี
โอเคก็ถือโอเค
ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไร
อ่ะ
ไปอีกรายการหนึ่งมาเขาเลือกเถ้าแก่น้อยเหมือนกัน
เป็นยังไงครับ อ๋อใช่เพราะเถ้าแก่น้อยมันเพิ่งมาสองสามวันนี้ไง
ไม่ <laughs> กอดคอกันค้าปลีกอะนะ
เออ
อ่ะ
เหลือพี่บีนะ
นี่ commercial ทั้งนั้นเลยนะนี่ commercial นะตัวแบก
ผม
พี่บีต้องบนบนไง
สัปดาห์ที่แล้วอ่ะผมแสดงความแข็งแกร่งของโปรแกรมมาแล้ว
ให้ผมเดาไหม
อะไร
เคแบงค์
เก็บเลย
อยู่ต้องเลือกเคแบงค์
อยู่
แน่ๆเลย
อยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ยเคแบงค์
เคแบงค์ อ่าโอเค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 อ่า
เออ ไม่ใช่คือเราก็อย่างที่บอกว่าคือสมมติว่าถ้าตลาดมันเลวร้ายจริงๆเนี่ยพวก
อ่ะ
เอ็ม เอ ไอ หรือ เอส เอส บางทีมันไหลแรงไง
อ่า
ใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นคือในแง่เนี้ยเราก็เฮ้ยเอาตัวที่แบบว่าลากลึกหน่อย
อ่า
อ่าอะไรประมาณอย่างนี้นะเออแล้ว
อ่า อ่าคือไงเอาเอาค้าปลีก
ก็
commercial มา fight กับ
อืม
แบงค์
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 เศรษฐกิจจะดี จบแล้วความมืดมน
อันนี้อ่ะขอเปิดกราฟ
เออ
เคแบงค์ ทุกคนดูคร่าวๆก่อนนะครับอ่ะขอเปิดกราฟไปเร็วๆนะครับ
ครับผม ถ้ามันไม่ดีเนี่ยมันลงไปแล้ว
โซนมันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
เคแบงค์ เนี่ยนะฮะ
ฟอร์มตัวมาเป็นปีฮะ
ฟอร์มตัวเป็นปีแล้ว
ไม่เบรกสักที
ไม่เบรกเนี่ยก็ไปเกิดใหม่แล้วยก higher low มาแบบนี้
อืม แล้วอยู่ตรงแบบว่า
เออแล้วอย่างนี้
หัวเรียกหัวต่ออะ
หัวได้หัวต่อเลย
ขอขอเส้นสีฟ้าไปที่ต้นทางหน่อยเลย <laughs> ลองดูสิว่า
มาดูเคแบงค์
ไอ้วีแม็ก
นะ
มันอยู่ตรงไหนเออ
เคแบงค์ มาอย่างนี้เลย
เป็นยังไงครับปุ๊บ
ทรงมาแบบนี้ sideway
ฮึบ
แต่จากประสบการณ์อ่า
อ่ะ
เอางี้เอางี้
นี่ไง
จากประสบการณ์ผมนะ sideway up แบบนี้นะ
ยังไงฮะ
ส่วนใหญ่แล้วเบรก
เบรกนะ
มันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเบรกแต่ประเด็นคือแต่ประเด็นถ้าหลุดลงมา
เบรกนะ ก็ก็สวัสดีเหมือนกัน
ก็สวัสดีเหมือนกัน
เออ
ตอนเนี้ยให้คุณรู้ว่า
อือฮึ
กองกำลังไม้ซ่าฝ่ายเนี่ยออยู่ร้อยสามสิบสองบาท
ครับผม เออผ่านได้นะ
เก้าสิบเก้าล้านหุ้น
ลำวงเลย
ส่วนร้อยสามสิบสองจุดห้า เก้าสิบเก้าล้านหุ้นเหมือนกัน
เออ
อ่า
สองอันรวมกันประมาณสักร้อยเก้าสิบล้านหุ้น
เนี่ยไอ้สี่แถวเนี่ยน่าจะสามสี่ร้อยล้าน
ผม ไม่
ถ้ามันเบรกขึ้นไปนะปั้งนะ
โอ้โห
อืม
โอ้โหหล่อ
สบายเลย ไม่ใช่แล้วแต่ผมบอกอย่างนี้นะเวลาจัดพอร์ตนะครับ
อืม
เราจัดดีแล้วอ่ะ
อืม
คุณสามารถทำบริหารจัดการความเสี่ยงซ้อนได้อีกนะเช่น
ถูก
คุณแต่ละตัวที่คุณเลือกเสร็จคุณมี stop loss ซ้อนเข้าไปอีกทีนึงก็ได้
ถูกต้อง ถูกต้อง
นึกออกไหม
ถูกต้อง
อ่านี่คือวิธีการบริหารจัดการนะครับลองลองค่อยๆไปปรับค่อยๆไปทำดูอ่ะอันนี้ดูกราฟ
แต่อยากบอกทุกคนนะ
เค-Bank แล้วเป็นไงอืม
สไตล์เนี่ยมันก็คือ
ยังไงฮะ
ธงกับหัว
ถงกลับหัว
นั่นหมายความว่าถ้าถ้าเบรกลงมาเนี่ย
เออ
ก็ก็กลับไปเกิดใหม่เหมือนกัน
ก็กลับหัว
<laughs> ก็กลับไปเกิดใหม่เหมือนกัน
<laughs> ก็กลับหัวเออ
เออ ก็กลับไปเกิดใหม่เหมือนกันอ่ะอีกตัวหนึ่งของน้องเบสอะนะ
เถ้าแก่น้อย
อืมผมล่อซื้อเมเจอร์นะเขาไม่เอา
เขาไม่เอา
เขาไม่เอาเมเจอร์อ่ะเถ้าแก่น้อยอือหือกะแบบ น้องงัดไง
คือตลาดลงใช่ไหม
นี่นี่สวน
การเลือกพอร์ตของพวกเรานี่แม่งไม่ได้กลัวตลาดเลยนะหุ้นที่เลือกแต่ละคนเนี่ยไม่ได้กลัวเลย
ไม่กลัวตลาดเลยสวนมาเลย อ่ะ อ่าสวนมาเลย
อืม
แต่ต้องบอกงี้ ที เค เอ็น เนี่ย
ครับ
มีต้านอยู่นะ
นิดหน่อยตรงเนี้ย
อ่า
นิดหน่อยตรงนี้เพราะว่ามันเป็นต้นทุนเฉลี่ยเดือนอยู่
นิดหน่อย อืม นิดหน่อย
นะมีต้นทุนเฉลี่ยเดือนอยู่ตรงนี้อยู่
นิดหน่อย
ตรงนี้อยู่นิดนึง
ต้นทุนรอบเลยเนี่ย
อ่าแต่ว่าแต่ว่าที่ชอบที่ที่ที่น่าสนใจคือต้นทุนเฉลี่ยเดือนที่แล้วอยู่นี่
อืม ใช่เรายกไง
มันย้ำมาทีหนึ่ง แล้วยกไง
อ่าใช่
ใช่มันยก
อ่า เป็นแบบนั้นนะ เป็นแบบนั้นนี่คือ ที เค เอ็น
ครับ
ส่วนผมเอง
ซี พี โอ
ซี พี โอ
หุ้น
Commercial อ่า ซี พี โอ ผมเนี่ย ย่อลงมา นี่ลงมาตามเซ็ตนะ
อา
ครับผม
อ่า ลงมาตามเซ็ต
แทบไม่ลงเลยดีกว่า
อ่า
เอาเรื่องเรียกว่า
ลงลงลงแต่ว่า
ลง แต่ว่าถือว่าแข็งกว่านะ
วันนี้ลงกระจึงหนึ่งเอง
แต่แต่เพราะว่าเห็นว่า
ว่า
มันพยายามที่จะ
ยืน
ประคองตัวเอง
เออ
คือมันไม่ได้ลงอาจหารแบบ
นี่ไปแอบทำการบ้านมาก่อนหรือเปล่า
ไม่ได้ทำการบ้าน
ฮะ
คืออย่างนี้คืออย่าง
นี่รู้สึกคล่องมากเลยนะ ทำไม setup นี้ทำไมมันถึงคล่องอย่างนี้
คืออย่างนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
คืออย่างนี้
นี่แล้วแล้วเป็น V เป็นเป็น V บิกอย่างนี้เลยนะ
คือแบบนี้
ยังไงครับ
แค่คิดว่า
ครับ
แค่คิดว่า
เออ
ซี พี โอ เนี่ย
อือ
หรือหุ้นมิ้นเนี่ย
เออ
หรือหุ้นมิ้นนะ
เออเออเออ
อา
ทรงมันคล้ายๆกัน
เออ
แค่จินตนาการว่า
ว่า
ปีนี้จะมีบอลโลกนะเฮ้ยปีนี้จะมีบอลยูโรปะ
เออฮะ บอลยูโร
อ่า
เออ
แล้วเดี๋ยวก็จะมีโอลิมปิกฮะ
เออ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่มา fundamental ได้ไงวะกูกูมา fundamental เฉยเลย
ไม่
ไม่เกี่ยววะ
ไม่เกี่ยว
แล้ว เออไม่
ไม่เกี่ยววะ
วันนี้ผิดปอมากเลยต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่เกี่ยวเอ๊ะ
ต้องมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ไม่แล้วแล้ว
ไม่เกี่ยวเอ๊ะ
แล้วบอลยูโรใช่เปล่า
เออไม่เกี่ยวอะไรวะ
เออ โรงแรมยุโรปยุโรป
เออ
มิ้น
เออ
เยอะเหรอ
ท์ก็ดูอยู่
มิ้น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 
อ๋อเหรอ
<laughs>
มิ้นเขาเขามีโรงแรมอยู่ที่นั่นเยอะยุโรปเยอะ
เอาเป็นอย่างงั้นไม่ไม่แต่เมื่อเช้าแต่เมื่อเช้าใช่สองตัวนี้คือเป็น the แบกของเซตจริงๆ
อ่า อ่า
อา
อืม
คือหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
แวะมาเซเว่น
อา
จริงแล้ว
อีเลฟเว่น
ดูบอลดึก
ผม fundamental ผมมั่วมากเลยครับผมไม่ค่อยได้ดูนะ
<laughs> เออ
คืออย่างนี้คืออย่างนี้คืออย่างนี้
เออ
อันแรกเลยเนี่ย
อืม
อันแรกเลยซูมเอาออกมาเนี่ย
ครับ
ซูมเอามานะ คือพบว่ามันพยายามที่จะประคองตัวเอง
อืม
แล้วที่ที่ที่เน้นจับตาเพราะว่างี้ วี แวป มันพยายามที่จะ
ยกตัวขึ้น
ยกตัวแล้วมันกลายเป็น bridge
ใช่เป็นบิ๊ก
พอเป็น bridge อย่างเงี้ยแล้ว volume max อยู่ตรงเนี้ยแสดงว่า
อืม ใช่ ชัดมากเลย
เจอต้านสำคัญ <laughs> แล้วอาการอย่างเงี้ยต้านสำคัญเนี่ยถ้าทะลุขึ้นไปได้อะ
โอ้โหลำวงเนี่ย
มันมันดูดี
เออ
แต่ตรงเนี้ยมันลูกผีทุกคนอยู่
ครับ
อา
แล้วเราเห็นว่ามันพยายามย้ำต้นทุนเฉลี่ยเนี่ย
ก็คือพยาน
อืม
เมื่อวานกับวันนี้
ยืนไง
อา
เออไม่หลุดไม่หลุด
อ่าเป็นอย่างนี้
ก็เทสมาแล้วนะ
เทปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่หลุด
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตรงนี้ลงมาเนาะเพราะนั้นถ้าเพื่อนๆใจเย็นลองงัด
เออเออเออ เออ
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ โค้ดได้เลยค่ะ